สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพร สำหรับวันนี้รอบค่ำนะครับ เอาบรรยากาศ สายฝนที่ กำลังจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตื่นเต้นเร้าใจครับ แลงนี้บ่าวก้องพนมไพรพาพี่น้องมา อัปเดตการปลูกใบเถียงนาน้อย ที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นใบเถียงนา ภาษากลางเรียกใบกระท่อม ภาษาใต้ก็เรียกใบกระท่อมเหมือนกันนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้า คุณพี่ เขาเรียกว่าขาว แตงกวาบ่ได้ข้อมูลมาประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนอย่างไรก็ขอคำชี้แนะจาก ท่านกูรูด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาจากการ ต่อตามานะครับต่อตาบ่หรือเปลี่ยนยอดมา จากต้นกระทุ่มเพิ่นว่า เจ้าของผู้เพิ่นขายได้พี่น้องนี่ครับ เขาเอากิ่งของ ขาวแตงกวามาใส่ ตอกระทุ่ม ปรากฏว่าปลูกไปได้ประมาณ 4 เดือนนะครับ เจริญเติบโตได้ดีมาก ปลูกแบบยกโคนนะพี่น้องเด้อนะครับปลูกแบบยกโคน เนี่ยครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าติดตามอีก ตัวหนึ่ง เป็นอย่างจังภาพเมื่อเบิงกระท่อมพี่น้อง เนื่องจากว่าเดี๋ยวไปเบิง ก้านแดง การทำเกษตรอินทรีย์ บางครั้งก็เหนื่อยเหนื่อยนะครับพี่น้อง ตอนเย็นมานี่ บ่าวก้องได้เอาไฟฉายมาส่องเก็บ แมลงกินใบ ตอนเย็นๆก็จะได้ แมลงกินใบมากินใบ กระท่อมแน่ทุเรียนแน่ เคลื่อนละเกือบ20ตัว ก็เลยว่าโอ้บางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกัน การทำเกษตรอินทรีย์ที่จะต้องมาต่อสู้กับ พวกแมลงกินใบ เนาะ ก็เลยพามาเบิ่งอีกหนึ่งต้นครับ ก็เลยตั้งข้อสังเกต ว่า พืชกระท่อม ที่ มีใบสวยๆนะครับ สั่งจาก ทางไกลมา เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าเราได้รับประทานใบ ที่ปลอดภัย เนื่องจากว่าบ่าวก้องพิสูจน์แล้ว นี่ครับ ประมาณนี้เลย ไม่ได้ใช้สารเคมี เหลือกินของพี่แมลงก็จะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เหลือกินของพี่แมลงพลาจังสิได้กินให้เฮากันเลย ตอนนี้ยังไม่ถึง เวลากินนะครับ ยังไม่ถึงเวลากิน อีกนานอยู่เพิ่นว่า เกือบ 2-3 ปีพุ่นละเกือบปีพุ่นละเพิ่นว่า เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกปลูกไว้ ประมาณเกือบ10ต้นนะครับเป็น ใช้ต้นเมล็ดเมื่อกี้เนี่ยเป็นต้นเมล็ด ก็ได้เมล็ดมาจากชุมพรนะครับ เขาว่าเป็น ต้นพันธุ์ที่สายตรงจากชุมพร จะเป็นต้นพันธุ์ที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะแตกทรงแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มจะแตกทรงสวยงาม ต่อไปก็จะเป็นทรง ถ้วยรางวัลในเคิน ถ้วย ทรงถ้วย เขาเริ่มจะแตก ไปเบิ่งใน Google YouTube ถ้าเป็นแตกเป็นทรงถ้วยก็จะให้ตัด ก้านใบนะครับเนาะหรือว่า ท่านใดมี เกร็ดความรู้เรื่องการปลูกก็ ยินดีที่จะรับคำแนะนำนะครับ ต้นนี้สวยงามมาก เช่นเคยครับ สวนเกษตรอินทรีย์ก็จะมีปัญหาเรื่อง แมลง นะครับ เย็นนี้ก็เลยพาพี่น้องมา ติดตามแล้วก็พามาเบิง พามาตั้งข้อสังเกตว่า พืชกระท่อมที่ เราสั่งซื้อมา เรามั่นใจได้อย่างไรนะครับว่า เราได้กิน หรือว่ามันเป็นใบแก่แล้วแมลงเขาบ่กินบ่ครับหรือจังใด เนาะ อันนั้นก็น่า สนใจหรือว่าน่าตั้งข้อสังเกตคือกันนะครับแต่ว่า นี่ครับต้นที่ปลูกไปประมาณ4 เดือน 3 เดือน ก็มีต้นใหญ่บ้างต้นเล็กบ้างคละเคล้ากันไป นะครับ ก็ โตตามวัยโตตามสภาพ อันนี้บ่าวกองเลยพาพี่น้องมา เยี่ยมต้นกระท่อมตอนเย็นๆแล้วก็เอามาชมบรรยากาศ สายฝนกำลังจะมาพี่น้องโอ้ย บรรยากาศสวนเกษตรบรรยากาศ บ้านนอก นี่ครับขออีกต้นแล้วกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็ต้นนี้ก็สวยงามมาก ต้นนี้เป็นกิ่งตอนนะครับเป็นกิ่งตอน ไม่บ่แม่นต้น ที่เป็นต้นตอต้นเมล็ด เป็นกิ่งตอน นี่ครับบางกองก็เลยว่าโอ้ย บางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกัน กับการต่อสู้กับ พวกแมลง นะครับร่องรอยการกัดแทะ แต่ก็ ไม่ลดละ ในแนวทางของอาหารปลอดภัย แนวทางของเกษตรอินทรีย์แหละครับพี่น้อง ก็เย็นนี้ก็ นำ พืชกระท่อมที่ อาจจะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่มา ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมาแลกเปลี่ยนว่า พี่น้องที่ กินใบกระท่อมที่สวยๆงามๆนี่ ก็บ่แน่ใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่า ได้กินกระท่อมที่ปลอดภัยบ่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การทำเกษตรอินทรีย์ก็อย่างที่บ่าวก้องได้นำเรียนว่า ใจต้องหนักแน่นนะครับหนักแน่นมั่นคง แน่วแน่ในแนวทางนะครับเนาะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับเป็น กำลังใจให้บ่าวก้องพนมไพรนำแน่เด้อสำหรับ เย็นนี้ก็ลาไปก่อนท่ามกลาง การลุ้นระทึกกับ สายฝนที่กำลังจะมานะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ